ว้าวว้าว
สวัสดีสวัสดีครับพี่ลงกรณ์ครับ
ครับ
ครับ วันนี้เราก็มาในงานอะไรครับพี่ลงกรณ์ครับ
ก็เป็นการจัด กอล์ฟของชมรมกอล์ฟลีลาวดีนะครับ หลังจากเกิดโควิดก็ได้หยุดการจัดการแข่งขัน
ครับ
คราวนี้ก็ได้เป็นการจัดครั้งแรกในรอบ 8 เดือน
โอ้
แล้วก็เป็นครั้งที่ 62 ว่าเราจะรวบรวมส่วนหนึ่งของรายได้เนี่ยไปด้านของการช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
ครับ
ผู้ยากไร้
ครับ
ก็พวกก็มากันเยอะทีเดียว
อ๋อครับผม ครับวันนี้ก็น่าจะสนุกนะครับพี่คนมาเยอะเลยนะครับ
สนุกมา100 กว่าคนนะก็ถือว่ามากันเยอะปกติก็จะเป็นแมตช์ประจำปี
ครับ
เราจัดทุก 2 เดือนอะ
ครับผม
แล้วก็ปลายปีเราก็จะมีกิจกรรมการกุศลรวบรวมเงินแล้วก็ไปช่วยเหลือ
ครับ ก็ถือว่าเป็นในรอบ 8 เดือนนะครับที่ได้จับไม้กอล์ฟเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวงในสนามกอล์ฟเป็นไงครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ การตีกอล์ฟวิถี normal ครับ new normal มองกันตาลายเลยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเขาเรียกว่ามาลื้อวงหน่อย เพราะว่าไม่ได้ตีแบบจริงเพียงจังมาเนี่ยประมาณ 6 ปีแล้วตั้งแต่เป็นนักบิน แล้วก็ปีนี้ก็ไม่ได้จับไม้เลยเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นไง แล้วก็วันนี้ครับมีมิสเตอร์จอห์นมาด้วยพี่จอห์น Hi.
How are you?
ฮะ Are you ready?
I'm ready for Rambo.
ได้โอเคครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าข้างในเป็นไงครับ เริ่มเละแล้วครับ ตีไปสองหลุม หลุมแรกออก10เลยอ่ะพาร์5ออก10ครับหลุมที่สองพาร์3ก็ดีหน่อย ออกโบกี้ เดี๋ยวดูครับ หลุมนี้พาร์4จะออกอะไร เละจริงๆ Good shot สวยครับ โอ้โหกลางแฟร์เวย์เลย เฮ้ย สวยกว่าอีกเนาะ
ต้องถ่ายตอนที่ ให้โปรฝรั่ง
หมดละ
โอเค
จะโดนนายปะเนี่ย
เนี่ยสวยสวยงามมาก
จริงอ่ะ ใช่
อย่าโชว์อ๋ออย่าตกน้ำก็พอ
ใช่นายหน้านิ่งๆนะนายไม่ต้องหน้าไวนะ นะ
เดี๋ยวโชว์ตกน้ำครับ
เฮ้ยคอยดูวงมาแล้วเว้ย
อันนี้เก่งกล้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เก่งกล้องหรอกวงธรรมชาติ
ไม่ต้องมาถ่ายนะ
<laughs> เก่งกล้อง
เราไม่อายนะครับเราไม่อายเพราะว่า มันของจริง โอ้ สวยงามมากตรงเป็นไม้บรรทัดเลย Excellent well done beautiful นี่ <laughs> ดูฝรั่งบอกปากหวานครับ สวยงามครับข้ามแน่นอนลูกนี้ ครับอยู่ครับ ดูครับ <laughs> ไปดับตรงนู้นเลยเปล่า ไหน
นี่แหละเอาไว้
เอา <laughs> โอเค 50 50
โอ้ยตายแล้ว Relax.
relax
ไม่ใช่
เมื่อ 50 50
Yeah, he hit the ball like he want to put a nail in a wood.
<laughs> Swing swing you know swing
Think about not done, not done, not done, not.
<laughs> สวยครับเอ้ยโอ้ยเกือบดี้แล้ว เกือบได้เบอร์ดี้ โอ้เสียดายพี่ one on one on นิดเดียว
วันออนออกโบกี้ ไม่เป็นไรตามทำลา ฮัตเวดี้ออกโบ
สุดยอดเลยครับพี่ โอ้ผมให้แล้วครับพี่ให้แล้วครับให้แล้วครับถือว่าได้ครับพี่ให้แล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่จะเริ่มกินน้ำมะตูมกัน ดูแต่ละคันนี่กินน้ำมะตูมเป็นแถวเลย น้ำมะตูมมีฟอง อันนี้กินเพื่ออะไรพี่สุขภาพ
คือน้ำมะตูมจะช่วยให้สุขภาพเลือดลมสมบูรณ์นะครับ
อ๋อ แล้วหลุมที่แล้วเป็นไงพี่ผลประกอบการ สู้ผมได้ไหม
ก็ ถ้า
โอเคนะเราไม่คุยถึงเรื่องที่แล้วผ่านมาแล้วแล้วกันเนาะ
สู้ได้แต่ว่าพอดีมันไม่ได้สู้
เดี๋ยว อันนี้ขอบคุณพี่ ที่จ่ายให้ผมนะเพราะว่าหลุมที่แล้ว นี่แหละได้ตรงนี้มา
ตามฐานะครับ คนแพ้ ต้องกินนี่ คนแพ้เป็นเสือ คนชนะเป็นสิงห์
ถูกต้องครับ
แต่ว่าหลุมต่อไปเนี่ยผมจะเป็นสิงห์นะครับ
เดี๋ยวต้องเบาแล้วครับจอนกำลังจะ tee off ครับนี่เราต้องเบาแล้ว
เอาก้นหลบนะ
เอาก้นหลบแล้วหันหน้าอกมาแทนก็ได้
ต้องไปทางลูกเรา
พี่ใช่ลูกพี่เหรอ ไม่ใช่ลูกกวนหน้าลำตกไว้เหรอ
ครับผม
พอติดขนาดนี้เลย
โอ้โห
ดูวงนะครับนี่เราต้อง แล้วก็รีแลกซ์
ครับเดี๋ยวโปรแม็กจะสาธิตนะครับวิธีการตีลูกช็อต2นะครับจากกลางแฟร์เวย์
ไม่ใช่กลางแฟร์เวย์จากหน้ากรี
หน้าเดียวครับนี่
โอ้อายเขาเลยนี่
นี่คือการตีที่ถูกต้องนะครับ
ตัดออก
ไปดูทำอะไรครับดู โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ แก้สถานการณ์ที่ดีมาก มันเป็นยังไงพี่ มันเป็นไงมันเป็นงึงงึงงะ
โอ้โหงามมากเลย
งามมากตามกลัวไม่เห็นลูก
โอ้โห
เฮ้ยตกน้ำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
อยู่เนาะ
อยู่ค่ะเราตีวาง โอ้ยม้วน
โอ้ สวยโก
โอ้ไม่เอาเฟดตามล็อกเล็กด้วย
โอ้ไกลมากสวยด้วย
โอ้สวยงามมากพี่ตรงเป็นบรรทัดเหมือนที่เลงเลย
โอ้ซุปเปอร์
สวยเหมือนกันครับโอ้โห ตรงเป๊ะเลยอ่ะตามตรงหมุดขาวเลย
ไปน้ำ
Do you see it water?
Yes, I see.
อ่าฮะ
I see ห้องน้ำ1 2 3
50 50. โอเค
โอ้สบายโอ้ยตาย
โอ้ยตาย
นิดหน่อยนิดหน่อย
You say again? โอ้ยตาย
โอ้ตาย
โอ้ยตายนิดตาย
ดา เบาไปแล้วอะ เบาไปแล้ว <laughs> เบา มันไม่หลุดอะดิเห็นไหม ยังไม่หลุดอะหลุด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 ไม่หลุดอะเห็นไหม
เบาไป
เบาไหม
ลงไหมพี่ ลงไหมลงไปนู่นเลยดูลงไปนู่นเลย ลงไหมลงครับลงไปนู่น ไวไวไว ไวไว not ไวไว have mama do you have
นายว่าเขาเราเนี่ยเหมือนเขาเลยอ่ะ เมื่อกี้กายตรงนู้นมันยังไม่ถึง
ว่าเขาไปก่อน
นายเราพัดไปในมุมนั้นไม่ได้นายต้องพัดมานี่ นี่ตั้งฉากตรงนี้
อ๋อโอเคเอา
ตั้งกล้องไว้
นี่แหละเอา
ตรงนี้นะไม่ต้องไปนู่นนะคะ
อือหือ
เดินตามเขาไป
แล้วก็หยกไปนะ
เขี่ยๆไปอะค่ะ
ไปนะ
เขี่ย เขี่ยเลย มันจะส่งเองเนี่ยมันส่งเองแล้วส่งแล้ว
ลงไปเลยลงไปเลยบอกแล้วลงไปเลยนู่นเลยลงไปเลย ลงไปเลย
อุ้ย
เฮ้ยดีแล้วกันนะบอก
ดึงไปทางนี้มันดึงไม่ได้
โอ้สวยงามจริงๆส่งลูกไปในอากาศได้ดีมาก
Yeah, young guys, you have to learn from Oma.
นี่ขึ้นสั้นดันยาว
ตี นายมาเนี่ยตี
สวยงามครับโอ้โห โปรชัดๆเลย เป็นไงครับ
โอ้ที่ถ่ายอีกแล้ว ว่าแล้วเชียวว่าอะไร
สวยครับ โอ้สวยงาม
โอ้โห ไม่ อยู่ค่ะ ตีวาง
สวยงามครับโอ้โหตีวางใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวยงามจริงๆพี่โอ้ยทะลุปะเนี่ย ไฟเรียบร้อยโอ้ยเอ้ย on พอดีเลย ออนนี่โถระดับไหนแล้วนะ ระดับไหนแล้วดู
เหมือนกัน เสียหายเป็น ผู้จัดกวนนะเนี่ย
คู่แข่งผมเมื่อกี้มีคนพูดไว้ว่า ถ้าสี่ on ได้ก็ซูเปอร์โอ
ตรงนี้เนี่ยมันยากมากเลยนะ
เอาพี่ไม่ต้องไปไกลสี่ on แล้วพี่พาห้าสี่ on
ยินดีด้วย
พัดพาครับ
ผมพัดเดียวโอสองพัด
เทอร์โบนะครับหลุมนี้เทอร์โบนะครับ
เราหัวที่ไหน ชีวิตนักสู้
อ่ะเป็นยังไงว่ามา
ก็มัน on อยู่แล้ว
on อยู่แล้ว
เนี่ย
กี่พัด
พัดเดียว
พัดเดียวใช่ไหมแล้วเรามี
พี่ขอสองพัดแต่ว่าโออ่ะสามเพราะว่ามัน on ไกลนู่นออกก่อนขอบปริ้นน่ะ
มันขอกันได้แบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวให้มันสั่งได้ของเรื่องเนี้ย มันอยู่ที่ฝีมือ
เอ้ย
รอดู จบเมื่อไหร่แล้วจะไม่เห็นรอยยิ้มของ Ohmo Style โอ
อ้าวแล้วไงล่ะทีนี้นี่ เอาแล้วไงล่ะยืน ทิ้งต้นไม้หักไม่ได้ด้วยปรับนะ นี่โอ้ย
on เลยป้า
โอ้ย on สวยด้วยโอ้โหทำได้ยังไงวะ ทำได้ไงวะ คนดีก็มีคนสอนใช่ไหม
ให้นิดเดียวประมาณหลุมนึงแต่น้ำหนักขนาดนั้น
เอาเราเดินผ่านกล้องแล้วเราเข้าเฉียดกล้องกันไปแล้ว
โอเคเลยค่ะสวยจะเลี้ยวต่อไหมไม่เลี้ยวแล้วเลี้ยวไหมเลี้ยวไหม
เลี้ยวเลี้ยว
โอ้โห
เฮ้ยลืมเปิดไฟเลี้ยว ขออนุญาตนิดหน่อยเราแค่เกาะเราก็กินให้แม็กเลยนะ
8ด้วย
ลงเลย
เย้
เห็นไหม
Thank you very much.
กี้ได้
Thank you teacher.
ขอบคุณมากครับ
บอกไงนะว่าไม่ลงจะเลิกเล่นกอล์ฟใช่ไหมลงไหมเอ้ย เป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้
วันนี้ชมรมกอล์ฟลีลาวดีเราปีนี้ปีที่ 12 นะครับ นักกอล์ฟ100 กว่าท่าน วันนี้ผมดูท่าทางแล้วเงินคงน่าจะ หลุดออกไปจากกระเป๋าเยอะครับลงเหลือไม่เท่าเก่า
ครับเขาเรียกว่าไปบริจาคไงพี่
ครับให้เพื่อนๆครับกินมาเยอะแล้วครับ
<laughs>
ไงก็ ฝากความสนุกความมันๆแบบนี้ของลีลาวดีเราครับ2 เดือนเจอกัน1 ครั้งครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คุณนะครับสนามกอล์ฟสามพราน ทีมงานท่านเลขาชมรมกอล์ฟลีลาวดี เลขาเอ็มและก็คณะทำงานทุกคนนะครับรวมทั้งพนักงาน สนามกอล์ฟสามพรานที่ได้ดูแลพวกเราอย่างดีรวมทั้งห้องอาหารและก็ดนตรีนะครับ
เลยครับ โอ้โห นอกจากมอบรางวัลใกล้ธงแล้วยังได้เองด้วยนะครับ ในนี้บอกว่าตีเข้าวงเลย เข้าวงกิฟเลยนะครับได้เบอร์ดี้ไหมครับท่าน เบอร์ดี้นะครับ